พร้อมแล้วมาเร็วขาวดำมา ให้ดูขาวดำนี้ เปิดตู้บ้านไม่ได้เลย นี่อดีตีลับเล็บ <laughs> ทำแม่อย่างดีเพ่ถึงเป็นยามาเร็ว โว้ <laughs> เลยรับเล็บนู้ลับเล็บนู้ นี่ตีรับเล็บเขาเลย ปีดอลล่าเลยกลมกลืนจังนะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วสุดหล่อ แต่ตึงกาคาดกาอย่าคาดได้ลูกชาวบ้าน สี่ตัวเท้าเท้านี่ตัวผู้เพ่ทุกคนเนอะแมวบ้านเราตัวเมียมีแมวบ้านเปื่อนตัวหนึ่งละกา มีไอ้หนูเต็ม นี่เราลงผักใหม่แล้วนะทุกคน พี่ดารา เที่ยวเที่ยว ไม่ได้มาเหรอ <laughs> กำลังใจพลังงานอยู่ <laughs> มันชอบขี้เหี่ยวนอกบ้านนะในบ้านมีกระบะทรายนะ พี่ดาราจะชอบความสะอาดชอบ เหี่ยวบนของไม่ไหมกอบกัน <laughs> กอบไปกัน <laughs> เออ นูอีปุ๋ยนอนแหน่งอยู่เนาะ อีคุณปุ๊ก แป๊บเดียวถึงค่าเลยพี่ดอลล่า นี่ที่เราลงไว้เมื่อคืน พี่ดอลล่าอย่าเหยียบลูกอย่าเหยียบแปลงนี้มีพักเร็ว ลูกดำวิ่งกันเนาะ นี่ทุกคนปกตินะ มันจะอยู่กันสามตัวถึงมันไม่รบกันแล้วปล่อยจ้ามันมันไม่มั่วใครอะมะมันไปอยู่ที่นู่นมันไม่มั่วมันไม่ส่งซิง มันไม่เข้าเขใครเพราะมันมันอยากเป็นลูกคนเดียวแต่มันเป็นไม่ได้ไง มันก็เลยไปอยู่บ้านอื่น แต่สามตัวเนี้ยมันจะเล่นจะอยู่แขอยู่ติดกันนี่นะ เพิ่งพอตั้งแต่มีไอ้ลูกชาวบ้านนั้นนู่นมาเร็วนู่นลูกชาวบ้านตั้งไอ้ปุ๋ยมันขี้คลาดไอ้ลูกชาวบ้านนั่นนะปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้มาเล่น หนังปุ๋ยมึงไม่ต้องหยอกขึ้นนะ สกัดมันไว้ อืมมึงเลยหัวฮอตนู้ พี่ปุ๋ยไม่ต้องหนีลูก บานี้ ลูกจ่าบ้าน นี่ดูนี่ทุกคนถ้ามันอยู่รวมอยู่แขกันได้บายจัง ลูกจ่าบ้านนี่จองแต่ยีสกรรมพี่ปุ๋ย ไอ้บ่าวนี่ พี่ซีนิน พี่ปุกปุ๋ยหนังหัวฮอตเลย พี่ดอลลาร์ พี่ดอลลาร์ต้องดูแลพี่ปุ๋ยนะลูกนะ บ่าวนี่มีใจอ่านอืดนี่ครับดอลลาร์กับซีนินนี่ไม่อ่านอืดเลยกลัวว่าฮอตเลย ก็ไปปุ๋ยแล้วอืดจัง